วันนี้วิภาพรจะพามาลาบหมูนะคะ เพื่อนๆ ลาบหมูนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือหมูที่รวนไว้แล้วนะจ๊ะ ก็คือมีผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็สิใส่สิหลายแหน่จักหน่อย จะได้หอมๆ แล้วก็พริกป่นนิดนึงเนาะค่ะ บ่กินเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ แล้วก็ใส่หอมนะคะ หอมซอยวิภาพรหั่นไปเรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ละเนี่ยต้นหอมใบมะกรูดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไปเนาะค่ะ ถ้ามักเปรี้ยวก็ใส่หลายเนาะ มะนาวก็ได้ น้ำลายไหล หอมห่วยห่วย หอมข้าวคั่วพี่น้อง หอมห่วยห่วยเลยนะคะ ว้าว เห็นบ่จ้า ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ ใส่ช้อนหนึ่งก็พอเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนที่เรารวนหมูเราก็ใส่รสดีไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง จะซิมเบิ่งก่อน พอดีเลยค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปอาหาร